ฟังนะลูกทำไมเราถึงไม่ควรดึงดูดผู้ชายห่วยห่วย หรือผู้ชายที่ไม่มีเป้าหมายชีวิต การที่คนบอกว่าเราต้องเลือกผู้ชายรวยนะ ผู้ชายรวยอ่ะดี เราจะพาชีวิตเราไปดีขึ้น เลเมขอเถียงหัวชนฝานะ คนที่คุณควรเลือกไม่ใช่ผู้ชายรวย แต่คือผู้ชายที่มีเป้าหมายชัดเจน มี ambition มีความทะเยอทะยาน ที่จะไปสู่เป้าหมายนั้น นี่คือผู้ชายคุณภาพ นี่คือ alpha male เธอสนับสนุนคู่ของเธอ ไล่ตามความฝันและเป้าหมายของเขา และมันเป็นความแพงตรงนี้นะ ผู้หญิง alpha female อ่ะเขาก็จะดึงดูดผู้ชายที่เป็น alpha male ผู้ชายที่เป็นตัวท็อปเหมือนกัน ดังนั้นผู้ชายที่เป็นตัวท็อป ก็จะเป็นผู้ชายที่อะไร ที่เขามีเป้าหมายของเขา มีชีวิตของเขา มีสิ่งที่เขาต้องการ มีชีวิตที่เขาอยากจะปรารถนาได้ ดังนั้นเนี่ย